สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะครับ Jump Starter นะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อ HUMMER นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถใช้สตาร์ทรถยนต์ สตาร์ทแบตเตอรี่รถยนต์ได้นะครับ แล้วก็อีกคุณสมบัติพิเศษหนึ่งคือเป็น power bank ในการชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่มาในกล่องก็จะมีสายพ่วงแบตด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งขั้วบวกขั้วลบ เดี๋ยวเรามา test กันดูครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทรถดูนะครับ เนื่องจากตอนนี้ครับไฟค่อนข้างอ่อนนะครับ อาจจะมาจากสาเหตุที่เราลืมปิดวิทยุหรือว่าเปิดไฟค้างไว้นะครับทำให้ไฟเริ่มอ่อนลงนะครับ เราจะใช้ตัวนี้แหละในการจัมป์มันเพื่อให้มันสตาร์ทติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเริ่มต้นใช้งานนะครับ เดี๋ยวให้เราเสียบตัวขั้วตรงนี้เข้ามาที่รูตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บและทำการเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บให้เรานำสายแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ หนีบเข้าไปตรงนี้ และนำสายแบตเตอรี่ขั้วลบสีดำนะครับ หนีบเข้าไป จากนั้นดูที่ไฟตรงนี้ครับ ในกรณีที่เป็นไฟสีเขียว สามารถเริ่มสตาร์ทได้เลยนะครับอ่าพอสตาร์ทเสร็จแล้วให้เราดึงออก รถก็สามารถสตาร์ทได้แล้วครับ ครับ ในระหว่างที่เราเสียบสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ให้เราสังเกตปุ่มตรงนี้นะครับ สีไฟสีเขียว ซึ่งถ้ามีไฟสีเขียวขึ้นแสดงว่าสามารถสตาร์ทรถได้เลย แต่ในกรณีที่ไฟไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ไฟเริ่มอ่อน ให้เราทำการกดปุ่ม boost ตัวนี้ทิ้งไว้ประมาณ สาม วินาทีนะครับ ไฟสีเขียวก็จะปรากฏ พอไฟสีเขียวปรากฏเสร็จปุ๊บแล้วเราก็สามารถใช้สตาร์ทรถได้เลยนะครับ เป็นไงครับ ง่ายใช่ไหมครับกับการใช้ Jump Starter ตัวนี้ รถสตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ